สวัสดีครับ ผมนายวุฒิไกร อ่อนประสพนะครับรหัสนักศึกษา 624104034 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง Secondary Dominant นะครับ หรือว่าโน้ตนอกคีย์นะครับ Secondary Dominant นะครับ จะเป็นคอร์ดนอกคีย์ที่จะส่งไปหาคอร์ดในคีย์หลักนะครับ Secondary Dominant แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ 1 ก็คือ Dominant 7 นะครับ ก็คือคอร์ด Major บวก Minor 7 โดยวันนี้นะครับเราจะยกตัวอย่างในคีย์ C โดยเราจะมาหา 5 7 ของ 2 กันนะครับ โดยเราจะนับจาก C นะครับไป 2 ตัวก็คือจะกลายเป็นตัว D แล้วก็นับจาก D นะครับขึ้นไป 5 ตัวก็จะกลายเป็นตัว A แล้วเราจะใช้ Key Signature ของ D นะครับก็คือ2 sharp ก็คือ F sharp กับ C sharp โดยจะได้เป็นคอร์ดดังนี้นะครับก็คือ A C sharp แล้วก็ E นะครับจะเป็นคอร์ด A major นะครับบวกกับ minor 7 ก็คือตัว G นะครับซึ่งในคีย์ A นะครับตัว G นะครับติด sharp แล้วก็เมื่อเป็น minor 7 นะครับตัว G ก็จะลดลงมาครึ่งเสียงนะครับก็จะกลายเป็น G natural นั่นเองก็จะได้เป็นคอร์ด A7 นั่นเอง ก็จะออกมานะพอเอามาใส่บนบรรทัด5เส้นก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตัว G นะครับจะเป็นตัว G natural นั่นเอง มาต่อที่ตัวต่อไปเลยครับก็คือ half diminished 7 นะครับก็คือ dim บวก minor 7 โดยเราจะใช้คีย์ C นะครับผมเหมือนเดิมก็คือหาตัวที่2นะครับก็คือนับจาก C ไปนะครับก็จะได้เป็นตัว D แล้วก็นับลงมาครึ่งเสียงนะครับก็จะได้เป็นตัว C sharp โดยเราจะใช้ key signature ของ key D นะครับก็คือ F sharp กับ C sharp นะครับโดยจะเขียนได้ดังนี้ครับก็คือ C sharp E แล้วก็ G นะครับจะได้เป็นคอร์ด C sharp dim นะครับแล้วก็บวกกับ minor 7 minor 7 ก็คือตัว B ซึ่งตัว B นะครับในคีย์ C sharp นะครับติด sharp ก็พอเป็น minor 7 นะครับก็จะลดลงมาครึ่งเสียงนะครับก็จะกลายเป็นตัว B natural นั่นเองก็จะได้เป็น C sharp half dim 7 นะครับผมก็พอนำมาเขียนในบรรทัด5เส้นก็จะประมาณนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าตัว B นะครับผมก็จะกลายเป็นตัว B natural นั่นเองครับมาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ diminished 7 ก็คือตัว dim บวก dim 7 นั่นเองโดยเราจะใช้คีย์เดิมนะครับก็คือคีย์ C นั่นเองโดยเราจะหาตัวที่2นะครับก็คือตัว D แล้วก็นับลงมาครึ่งเสียงนะครับก็จะกลายเป็น C sharp นั่นเองโดยการเขียน full dim นะครับก็จะคล้ายกับการเขียน half dim เลยก็คือเราจะใช้ key signature นะครับของ D ก็คือ F sharp กับ C sharp นั่นเองแล้วก็ C เราจะเขียนได้เป็นดังนี้นะครับ ก็คือ C sharp E แล้วก็ G นะครับ จะเป็น C sharp dim นะครับผม แล้วก็บวกกับ dim 7 ก็คือตัว B ซึ่งเมื่อกี้นะครับ ตัว B เมื่อกี้จะเป็นตัว B natural เมื่อกี้จะเป็น minor 7 นะครับ แล้วก็เราก็จะทำการลดลงมาอีกครึ่งเสียงนะครับ กลายเป็น B flat ก็จะกลายเป็น dim 7 นั่นเอง ก็จะออกมาเป็นคอร์ด C sharp dim 7 นั่นเองครับ ก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตได้ว่าตัวที่เปลี่ยนไปจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัว B ที่เป็น B natural จะเปลี่ยนเป็น B flat นั่นเองที่ลดลงมาครึ่งเสียง แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมี เพลงนะครับที่ยกตัวอย่างขึ้นมา โดยผมได้เขียนขึ้นมานะครับ เป็นเพลงของ Cocktail